ในคลิปนี้นะครับจะเป็นกิจกรรม Squid Game ที่ผมจัดขึ้นในเซิร์ฟ ICON TOWN เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากมาเล่นด้วยกันนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
ได้ได้
มึงต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพอเดี๋ยวมึงมันมึงอยู่ไหน
อยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วเต็มเลย
มึงมึงมึงเดี๋ยวกูจะเปิดวงตรงนี้ใช่ไหมแล้วมึงมึงวงข้างหลังกูฝั่งตรงข้ามอ่ะที่กูกูกับไอ้เจียวยืนอ่ะมึงก็บอกว่าถ้าเข้าวงไปแล้วอย่าเพิ่งเข้าวงเหลือง
อ๋อโอเคอย่าเพิ่งเข้าวงเหลืองนะ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูต้องไปยืนไปบอกตรงนั้น
เอาเลยไหมงั้นเดี๋ยวกูจะเข้าไปรอไหมแล้วกูจะบอกถ้าใครเข้าไปกูบอกได้อย่าเพิ่งเข้าวงเหลือง
เออเออเอออย่าเพิ่งเข้าวงเหลืองนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้านะว่าไปแล้วอย่า
ไอ้เหี้ยมันมีคนตกแมปอะดิ
ครับทุกคน
ใช่ตก
โอ้ยเหี้ยตกแมปเยอะ
คือมันวาร์ปเข้ากันบานมึงเข้าใจปะ
ไอ้แซกไอ้แซกมึงมึงมึงมาหากูมึงเลขอะไร
ตาย
กูเลข
อุ้มหน่อย
หนึ่งศูนย์สามมันดึงทั้งหมด
อย่าเพิ่งเข้าวงเหลืองอย่าเพิ่งเข้าวงเหลือง
อุ้มหน่อย
แป๊บนึง
เฉยเฉย
ไอ้แซกเลขอะไรหนึ่งสาม
ใครเข้ามาแล้ว
ไอ้แซกมึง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 ลงไปข้างล่างดิแล้วมึงดูว่าใครตกแมปบ้างเนี่ยมึงดึงขึ้นมามึงเปิดเปิดชื่อด้วยโอ้มันตกน้ำตายกันเยอะมากเลยพี่
ครับลูบี้ชุบอชุบอชุบอ
กูชุบอแล้วมึงบอกเลขมาไวๆ
สิบสองสิบสอง
สิบสอง
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
อ๋อ
สี่เก้า
เก้าสาม
เก้าสามทำไมมันเยอะจังวะ
สี่แปด
โป๊ะ
เก้าสิบเอ็ดสี่สิบแปด
ไหนอะ
อะไรหมดยังตกแมปอะ
พี่ชายพี่ชายชื่ออะไรครับ
หมดแล้วมั้ง
น่าจะบ่อยนะ
พี่ที่มีหัวบนแมวที่มีแมวบนหัว
โอเคเดี๋ยวมึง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 บอกมันอีกทีนึงเดี๋ยวกูจะประกาศมึงเป็นคนบอกโอเคมึงบอกให้มันรวมตรงกลางแบบเข้าแถวเลยก็ได้
อันนี้พร้อมแล้วยังครับพร้อมแล้วยกมือหน่อยพร้อมแล้วยกมือหน่อยเช็คความพร้อมเช็คความพร้อมยกมือยกมือเดี๋ยวรอรอรอคนข้างหลังเหมือนมีคนยังไม่มา
อย่าดันดิ
รอเล่นพร้อมๆกันรอเล่นพร้อมๆกัน
ได้
เดี๋ยวพูดไม่ชัดเดี๋ยวพูดมาก
อุ้ยอุ้ย
เอายัง
หินตุตุ
พร้อมแล้วเด้อพร้อมแล้วยกมือเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอกกติกานะก็คือเดี๋ยวไอ้ด่านด่านแรกอ่ะมันก็จะคือไอ้ที่แบบตุ๊กตาเนาะแล้วก็ต้องหยุดตรงเสียงเพลงอ่ะพอใครตายนะครับก็คือตกรอบนะก็แล้วก็กลับกระดาษวงนู้นนะครับเดี๋ยวจะมาเกิดที่เดิมส่วนคนที่จะได้เล่นต่อก็คือผ่านผ่านเส้นนะครับใช่พอผ่านเส้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินนะครับก็หยุดหยุดไว้ก่อนไม่งั้นมันจะตายมันยังจะตายอยู่ครับ
ได้ค่ะ
ผ่านเส้นแล้วก็หยุดหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนใช่ใช่
ได้ครับ
โอเค
ฟังเข้าใจกันทุกคนนะ
นี่เข้าใจครับคนที่จะได้ไปต่อก็คือคนที่ข้ามเส้นไปนะครับ
โอเค
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เอาเลยเข้าเข้ามามามาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
สามเข้าวงเลยเข้าวงเลยเข้าวงเลยครับเข้าวงเลย
เอาไปไหนต่อ
เข้าวงเลย
รอรอเวลา
เร็ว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 
ไม่มีตังค์
ก็รอเวลาเลยรอเวลาเลย
เลขอะไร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 
หนึ่งบาทใครไม่มีอีกอ่ะ
เออ
ด้วยว่ะ
สองอ่ะ
เก็บเก็บเก็บภาษีหนึ่งบาท
ไม่มีเลยเหรอ
บาทนะ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
โอเค
โอเค
เพื่อน
โกชี
โอ้ยเหี้ยมีคนโดนไหมเรียบร้อยหลายคนอยู่นะ แต่มึงดูดิชุดแต่กูบอกแล้วกูไม่ได้เซตชุดที่ชุดที่อะไรก็ไม่รู้
ไอ้ที่กูเล่นด้วยได้ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้เฮ้ยเหี้ยเซียนกันจังวะ
ตายน้อยเหมือนกัน
กูว่าด่านสองเนี่ยตายเยอะ
เอ้ยไอ้อ้อตายนี่หว่าไอ้อ้อมันท่านอนไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้อ้อท่านอนไอ้เหี้ยมีกี่ตายคนแรกเลยไอ้เหี้ย
ใครเอ้ยมันมีคนตายนิดเดียวเองนะ
ด่านนี้มันง่าย
เออเดี๋ยวด่านสองแหละ
เดี๋ยวรู้เรื่องด่านสองห้ามขยับนะเลยเส้นมาห้ามขยับเด้อเรียบร้อยตายไปหนึ่ง
ใครใครขยับตายหมดอ่ะก็หยุดไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะหยุดสคริปต์เฮ้ยเหี้ยเยอะอยู่นะ
อย่าขยับนะ
กลัว
น่ากลัว
เกอเกอเกอ
กูก็กลัวเบอร์ลินอยู่ไหนอ่ะ
คนผ่านเยอะไหม
เฮ้ยคนผ่านเยอะมันไม่ได้ยากนะอันเนี้ยกูว่าอันเนี้ยเดี๋ยวอันต่อไปอ่ะ
กระโดดอ่ะ
รอเวลาหมดอย่างเดียวพวกเรา
เฮ้ยตัวนี้วะตัวนี้วะ
อย่างเสียว
โหลดได้กูบ้าง
โอเคหมดยังหมดยัง
โอเคหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่เล่นอ่ะ
โอเคอันนี้อันนี้ขยับได้ละอันนี้ขยับได้ละเข้าวงเขียวครับเข้าวงเขียว
โอเคโอเคโอเค
เข้าเขียวเข้าเขียว
โอเค
อุ้ยหลังกระจุกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูไม่ไปก่อนเลย
จะไปก็ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองกูนำเองกูนำเอง
มึงมึงลงไป
กูไม่นำแล้วกูไปแล้ว
ไม่เอาหนูไม่เอา
แป๊บนึงนะเอาดิใครใครจะไปก็ไปก่อนเลย ก็ลองดูตรงเนี้ย
มึงเดินไปท้ายดิ
ไม่มีเวลา
อันนี้อันนี้ไม่มีเวลาเนี้ย
อะไรเหรอ
เหยียบค่ะ
ใช่คุณใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเอง
ใจกล้าใจกล้า
ไปเลยครับไปเลย
เนี่ยถอดอย่างเงี้ย
ใครน้ำบอลตีขวา
เอาตกตาย
ขอแค่ไปอยู่ฝั่งนู้นได้ก็พอ
เรียบร้อย
ผมผมพูดเสียสละครับผมพูดเสียสละ
เฮ้ย
กูว่างี้ไม่น่ารอดว่ะ
ใครไปไกลวะ
กูกูกูเองกูเอง
ไปไป
เฮ้ยบางคนก็ได้เปลี่ยนชุดดีวะ
ไปนู่นเลย
อันนี้มันยากมากเลยนะเว้ย
ใช่ครับไปวงเลยครับเข้าวงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยห้ามห้ามห้ามกระดึบตรงนั้นใครกระดึบมามึงบอกมาดิ
ยิงดิกรรมการ
อย่าอย่ากระดึบอย่างนั้นเฮ้ยมึงยิงดิไอ้เจี๊ยวมึงเอาปืนมายิงดิไอ้คนที่กระดึบอ่ะมึงกูคิวก่อน
ไม่เห็นหรอ
กูเองกูเองยิงดิพวกเกมไปไหน
ตางบอดอ่ะ
กูเองกูเองกูนำเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่ไปเริ่มต้นใหม่
ทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
กูนำ
ไอ้แล้วเหรอ
ไอ้กระดึ๊บกูยิงให้อ่ะ
เออใครใครกระดึบไอ้ขอบอ่ะ
ป๊าดำแล้วเหรอ
จะไปใช่ไหมล่ะ
เออ
เอาเมียก็มา
ซ้ายขวาซ้ายขวาขวา
ซ้าย
ตอนกระโดดอย่ากดชิปตอนกระโดดอย่ากดชิป
ซ้ายขวาใช่ไหม
มันจะแพท
โอ้ยดันกูขวา
เนี่ยโดดไปเฉยๆเลย
แล้วก็ซ้าย
แล้วก็ซ้ายไปไหนอีก
ปล่อยปล่อยทุกอย่างเลย
ขวาปะ
เดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผม
ขวาขวาหรือซ้ายวะเนี่ย
ขวาขวา
ขวาแน่ใจ
ขวาแล้วก็ขวาเดี๋ยวผมนำเดี๋ยวเดี๋ยวผมนำเอง
แล้วก็ขวา
เออ
แล้วก็ซ้ายใช่ไหม
เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้
เฮ้ยกูมาเปิดหัวให้พวกมันเห็นเนี่ย
คนนู่นไหมเห็นคนนู่นไหมนู่นอ่ะ
แล้วอันนี้ซ้ายหรือว่าขวาวะเฮ้ยเฮีย
โนมโชคดีนะ
พวกเองก็กระโดดตามดิถ้าพวกเองไม่โดดตามพวกเองจะจำได้เหรอ
กูมาถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้กูจำได้ว่าอันนี้เว้ยเพราะกูเคยเล่นอ่ะเหี้ยก็เหี้ยแล้ว
กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยชน
เต็มเลยเชี่ย
เหี้ยแล้วงั้นเริ่มน้อย
ไม่กล้ากระโดดหรอกกลัวโดนผลักอ่ะ
เออกระโดดไงวะ
ใครถ่ายเหี้ยอะไรมาเอาแบบจอมืดทึบเลยวะ
โอ้ยเหี้ยเหลือน้อย
อ๋อท้องฟ้า
ก็ก็ก็
เลขอะไรวะ
กูยังไม่กล้าเดิน
กูว่ามันมันมันถึงมันรู้ว่าจริงเว้ยแต่แม่งมันเตลิดแบบแบบสไลด์ไป
กระโดดเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นก็กระโดดไปแล้วครับ
ใครยิงอะไรวะ
เดี๋ยวข้าสอนข้าสอนทิ้งนะ
คนไหนคนไหนคน
ลองโดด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 ข้างนี้โดด
พี่สอนพี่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 ไปเลยพี่
คนไหนคนสอนครับ
เนี่ย
คนสอนไปเลยครับคนสอนไปเลย
ได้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 เลยเดี๋ยวดู
เออคนสอนเลยโชว์เลยคนสอนนะคนสอนโชว์ดิ
อันนี้ใครเป็นใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป
เอาไปหน่อยขอทางหน่อยนุ่ม
ไปดิไปดิก็เดินไปดิ
ขอทางเขาอยู่อ่ะ
อุ้ยตกกันบาน
ข้างล่างนี่รอดู
ผมขอผมขอผมขอ
ตามมาดิตามมาตามมากูสอนไม่ฟังกูสอนไม่จำนั่นไงตกอีกหนึ่ง
เฮ้ย
ใครไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กระโดดยังไงให้ผ่านวะ
แต่น้อยแล้วน้อยแล้ว
เริ่มน้อยมันจะคัดคนไปเรื่อยๆไปเนี่ย
เหลือแค่นี้แล้วว่ะ
ว่าไม่มีใครผ่านหรอก
กระโดดให้ผ่านวะอ่ะไป
ไม่มีใครผ่าน
เดินไปเถอะ
เออไอ้เหี้ย
กูเล่นกี่รอบไปเนี่ย
ไหนมึงวางคนที่หนึ่งโชว์หน่อยทีนึงโชว์ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครผ่านกูว่านะข้างล่างมันคุยอะไรกันวะ
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยว
หนุ่มดูนะเดี๋ยวพี่นำ
ขอโทษ
เฮ้ย
แต่มันก็ต้องโดดอ่ะอยู่ที่ใครจะโดดแค่นั้นเอง
ดูชี้หนูอยากเล่นแต่หนูไม่อยากเอาราชาดูชี้
เอาเพื่อน
อุ้มเหรอ
ปุกกี้อยู่ไหน
อันนี้อันนี้รอดหนึ่งคนได้กระชาหมดเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
กดด้วยครับ
หนึ่งสอง
หนูอยู่บลาดูได้ไหมเดี๋ยวหนูโดดนอน
โดดขวาโดดขวา
หนูจะไปกับลุงเหรอ
ใช่นะเดี๋ยวหนูโดดนอน
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันยากอะเนี่ยดูดิขนาดมากันแบบโคตรเยอะอะ
บัตเตอร์อย่าอย่าอย่าตก
มันซ้ายหรือขวาวะ
มาขวาซ้ายเหรอ
รูขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอะไร
รูว้าบอ่ะรูด่านนี้ไม่มีใครผ่านเลย
ไงตามมาตามมาทางขวาไปทางขวาไปทางขวาอุ้ย
ลุงจะโอ้เนี่ยรูมั่ว
ไอ้เหี้ยเจอไม่ได้
ขึ้นไปไหม
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วเก็บหมดเลยทีมไว้
ก็เกมนี้มันยากนะดูไม่มีใครผ่านเลย
ยาก
ทีมไว้ครับหมดหมดครับไม่มีใครได้ของครับ
นี้ไม่มันฮะ
เกี้ยงครับแอดมินแอดมินเหลี่ยมแอดมินเหลี่ยม
ทำไมคนออกจาก
แกล้งครับแอดมินแกล้ง
แกล้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้ว
ไปใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แกล้ง
ดูถ้าบอกว่าดูเดี่ยว
ใครมาตัวบั๊กไปหน้าโรงพยาบาลใหม่ได้อีกรอบไป
วินดี้
มันมันจะมาหมดปะวะน่าจะหมดนะก็เยอะอยู่นะเฮ้ย
ใครวะ
ไม่รู้เดี๋ยวกูกูถ่ายรูป
เนี่ยเขามาไม่หมด
ตายอ่ะ
เหลือกี่คนอ่ะ
คนหนึ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันแสดงว่ามันเกินจำนวนเท่าไหร่วะ
มันตกแมป
มันตกแมปเหรอไอ้เหี้ยมีคนสไลด์ด้วยไอ้เหี้ยใครทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้าเรียบร้อยบัตเตอร์กู
ลาชาบห้ามสไลเดอร์สไล
ไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไปแล้วเมื่อกี้
บัตเตอร์กูตายสไลด์
โกโลวา
ไอ้บัตเตอร์มันกลัวไอ้เหี้ยมันกลัวโอ้โหลางเนี่ย
มีใครโดนไหมเอ้ยเอ้ยแล้วใครอยู่หลังสุดนู่นอะ
ไอ้ขี้วับไหมไอ้ไอ้มาทีหลังน่ะ
อ๋อ
มึงขยับนี้ทำไมไม่โดน
ใครก็ได้ไปอุ้มเขามาหน่อยใครก็ได้ไปอุ้มเขามาหน่อยโอ้โหมันหยุดทุกสามวิเลยว่ะ
เขาตายโชว์เขาตาย
สามเก้าหยุดสามเก้าอยู่นี่ วันนี้กูว่ากูโดนยิงเวลาเวลาไม่น่าถึงก็โดนยิงก่อนกูดูทรง
โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เจียวเดี๋ยวกูจะ stop เหลือวิสุดท้ายนะเว้ยแล้วมึงยิงมันนะไม่งั้นไม่งั้นจะตายหมดนี่เลยนะเว้ย
เอ้ยมึงวิ่งมาเลยโหสามเก้าอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
ทันทันทัน
เดี๋ยวกูจะ stop เพราะไม่งั้นจะตายหมดนี่เลย
มามามา
วิ่ง
มาเลยวิ่งมาเลย
โอเค โอเคเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ไม่กูนำให้
รอบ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 นี้เล่นได้เรื่อยๆนะใครใครตกก็ warp วงเขียวข้างล่างขึ้นมาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหเล่นตายได้เอาเลยนะไอ้เหี้ย
ให้เวลาสิบนาที
ไอ้เหี้ยกูก็ชุบไปเรื่อย
สิบนาทีถ้าถ้าหมดสิบนาทีกูไล่
มึงมึงมึงจับเวลาตอนนี้สี่สิบใช่ไหมหมดห้าสิบ
ใจเย็นใจเย็น
เออกูไล่เลยนะ
ใช่
ใจเย็นทีละคนทีละคน
โอ้โหอย่าดันกูอย่าดันกู
ใครต่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าดันอย่าดันอย่า
เฮ้ยเหี้ยมีคนไปนะ
ใจเย็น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 เพื่อนไปไกลเลยเห็นไหมใจเย็น
ค่อยๆเดินค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงนี่แบบกระโดดกระโดดใส่กันเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่ารีบดิอย่ารีบ
เวลาสิบนาทีเด้อห้าสิบแทงโดนแทง
ไม่ไปกันวะ
ให้โดนแทงเลยนะให้เวลา
เฮ้ยเหี้ยมีใครไปถึงนู่นน่ะอุ้ยตก เฮ้ยเหี้ยมีคนมาไกลนะใครว่ากูเปิดหัวดูดิ
ตาที่กูได้
เอาอันนี้ไม่ใช่
โอลาฟว่ะลุงโอลาฟ
โอลาครึ่งทางว่ะ โอ้เหี้ยตกกันเพียบมีคนตายปะวะ อ่ะกูชุบด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไกลกันนะกูจะมาคุยดูดิมันคุยอะไรกันวะ ขวาเฮ้ยเหี้ยถูกด้วย เอาวะ
นี่อะไรวะ
เอาวะ
อันนี้ไม่รู้อะผมไม่ถึงตัวเนี้ย ผมถึงแค่ อันนู้นอะอันสุดท้าย
สองคนต้องเสี่ยงกันแหละ
ตอนนี้ผมไม่รู้แล้ว
ซ้ายคนนึงขวาคนนึงเหรอ
ช่วยด้วย
กูรอตรงนี้แหละกูไม่รู้ว่ามันอันไหนอ่ะ
ไอ้สองคนนี้รอ
ไอ้เหี้ย
ไปลองไปดิ
อ่ะสะพานรออยู่ตรงนี้นะ
โอเคโอเค
เฮ้ยถูกถูก เฮ้ยมันมี step กระโดดไอ้โมเว้ยมันจะไม่ขยับว่ะตัว
เฮ้ยไอ้นี่ดันกู
เฮ้ยมันจะผ่านเลี้ยวมันจะผ่านเลี้ยว
มันจะมีคนผ่านแล้วนะ
ขวาขวานัด
เฮ้ย
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
เอาว่ะต้องต้องต้องอันนี้แล้วว่ะสองคนนี้ต้องอันนี้ว่ะต้องเสี่ยงดวงว่ะสามคนเนี่ย
หนูหนู
มันก็เสี่ยงแค่คนเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมหน่อยผมผมลองเองผมเสี่ยงดวงเอง
ใคร
เอาว่ะมันจะมีคนเสี่ยงว่ะ ยิดโอ้ยดูชื่อนะ
โอ้ ป้าตกใจ
เรียบร้อยมีคนผ่านแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย
มีคนผ่านแล้วลูก
เรียบร้อยสองคนแล้ว กูปิดวงไปแล้วกูปิดวงไปแล้ว ก็คือชีวิตสุดท้ายแล้วอันนี้คือชีวิตสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายแล้วหนูนอนไว้
ต้องรีบนะถ้าถ้าช้าถ้าช้าโดนแทงนะ ไม่ไปอ่ะ
ไม่เอาอะครับเชิญเลยครับ
ข้าวเหนียวมีแฟนยัง
จะดำไปก่อนเลย
ไม่มีครับ
ป๊าป๊า
โสดเหรอครับ
ป๊าป๊า
กูแทงมันก่อนได้ไหมเนี่ย
ผมก็โสดด้วยนะ
ก่อนได้ไหมเนี่ยกูแทงมันก่อนได้ไหม
อะไร
ไม่ได้นะ
ตามมาข้าวเหนียว
เอ้ยอย่าดันเพื่อน
ไม่ดัน
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นน่ะมึงดูมันดิ นั่นไงล่ะ
ตรงอันนั้นตรงครับตรงครับ ตรงตรง
เดี๋ยวกูจะ
ซ้ายซ้าย
แล้วโอ้โหไอ้เจียวนี่มันโกงเกิน
เอกแล้วกดสลิป
ทำไมดูสุดด่านทำแบบนี้
เจ้าตังมาเจ้า
แล้วมึงดูมันต่อยกันข้างล่างนะ ไอ้เหี้ยเจียวไอ้สัส
ตายขอบได้เหรอ
เห็นไหม
โอ้ เหี้ยเอ้ย
ไอ้ดาเค้นโกงปะเนี่ย
มีรางวัลอะไรโอ้โหโอ้โหมึงตกมาเกิน
มีรางวัลให้ลุงที่หนึ่งไหม
เอ้า
เฮ้ยไอ้เกี้ยวมึงมากูไปไหน
กูให้สิบห้าเลยแล้วกัน
เย้ได้ไปกิ้วครับ
ฮัลโหลเพื่อนกูไม่ได้โกง